สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ กับเรื่องราวครึ่งเดือนหลังค่ะ 16-31 มกราคมปี 2567 นะคะ ปีมะโรงงูใหญ่ ปี 2024 ครึ่งเดือนหลังนี้ก็มีดาวอาทิตย์พุธศุกร์ย้ายราศีนะคะ อาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะก็ อาทิตย์ ผู้น้อมถ่อมตนนะตนเองไปอยู่กับอรินะคะอุปสรรคปัญหาต่อสู้ เป็นยาชูกำลังนะคะ 29 มกราคมนี้ก็ได้ลาภค่ะได้ลาภการเงินผลตอบแทน จากการที่บุญเก่าทำไว้ดีค่ะนะ มีโชคดังราชาไม่ต้องซื้อหามาเองนะ งานทางไกลงานต่าง ประเทศนะการเดินทางต่างถิ่นนะจันทราชาโชคนะมาอยู่ในเรือนกันหนึ่งได้ลาภผล เล็งไปที่ราหูนะคะ ราหูนี่ก็คือการที่ตนเองประสบการณ์นะการเงินลาภผลมุ่งมั่นหาการค้าด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถนี้ไปอยู่ในเรือนอริ อุปสรรคปัญหาเป็นยาชูกำลังอุปสรรคก็ไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเสาเล็งลัคนาค่ะตลอด2 ปีครึ่งนี้นะคะก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะ ราหูเนยดาวเจ้าเรือนเจ้าบ้านของ ปัตตนิหุ้นส่วนนะคะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมีการสนับสนุนก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ให้กับอีกฝ่ายด้วยนะคะราหูนั้นก็ตรีโกณมาที่พันธุบ้านครอบครัวเครือญาติค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็ต้อง ใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถนะคะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมีการลงทุนผลิดอกออกผลร่วมกันกับเครือญาติครอบครัวนะคะกับเพื่อน ใกล้ชิดมิตรสหายมีการเดินทางไกลค่ะการงานเปลี่ยนแปลงไปค่ะในรอบ 7 ปีนี้ไปเต็มๆเลยนะคะมฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะการผันผวนปรวนแปรไป เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะดาวศุกร์ดาวตัวแทนของการงานอาชีพและ การติดต่อค้าขายกับมิตรสหายนะศุกร์มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ในเรือนปุตตะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยการลงทุนนี้ก็ได้รับ ความรุ่งเรืองจากมิตรสหายศุกร์อังคารดาวคู่มิตรนะคะจากเครือญาติครอบครัวผูกพันกันมีโอกาสมีการลงทุนสร้าง หลักแหล่งธุรกิจของตนเองนะคะรุ่งเรืองก้าวหน้า ก็จะได้พบกับความสำเร็จสมหวังค่ะ ไปดูกันที่งานค่ะงานของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์งานเงินความรักและ การศึกษาค่ะ งานมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจการเริ่มต้นนี้ ก็เริ่มต้นด้วยรักและถูกใจนะรักในสิ่งที่ทำก่อนอื่นนะคะ เริ่มต้นด้วยรักนะก็เฉลิมฉลองค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้อง ล้มลุกคลุกคลานนะ ประสบการณ์ต้อง ลุกขึ้นให้ไวนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ สุขภาพของตนเองด้วยค่ะ โชคดี โชคร้ายก็ผ่านไปเริ่มต้นใหม่นะคะกับการเริ่มต้นตนเองค่ะ อาทิตย์พุธนะพุธก็คือการเงินรายได้ผลตอบแทนลาภผลนะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับอรินะปัญหา อุปสรรค เหนื่อยในการงานนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะชีวิตนี้ รู้คุณค่าในสิ่งที่ตนมีค่ะ ล้ม100 ครั้งลุกให้มากกว่า101 ครั้งค่ะลุกให้ไวโอกาสสำเร็จนะคะ มี พ่อแม่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะอังคารพันธุบ้านเครือญาติมาอยู่ในเรือนปุตตะ การลงทุนผันผวนปรวนแปรไปการงานอาชีพนี้ก็ได้รับการสนับสนุนคุ้มครอง จาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะมีปัญหาอะไรก็ได้รับการแก้ไขได้ ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ อังคารจอมราชันปรากฏนี้ก็ มีเกณฑ์ได้ พบการงานต่างชาติต่างแดนหรือการงาน บริหารการปกครองนะคะมีโอกาสได้ทำการงานและรับผิดชอบ การงานมีผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนและเริ่มต้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้พบกับความมั่นคงปรากฏ กับการเริ่มต้นการงานใหม่ๆค่ะ งานธุรกิจนี้มีการเงินรายได้ผลตอบแทนได้รับผิดชอบค่ะ ถ้าสมัครหางานก็มีงานเข้ามาเยอะนะคะประชันประมูลขันแข่งนี้ ก็มี การงานนะเรียกตัวไปสอบสัมภาษณ์มีงานใหม่ๆค่ะ การงานนะคะวิริยะอุตสาหะเข้าไว้ค่ะ จะได้ เตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นงานใหม่ๆค่ะ นะวิริยะอุตสาหะงานวิริยะอุตสาหะอิทธิบาทสี่นะคะก็ขยันค่ะรวยแน่นอน มีการได้ มีตำแหน่งนะคะข้าราชการทหารตำรวจนักปกครององค์กรห้างร้านมีโอกาสได้เป็นหัวหน้างานมากกว่าจะเป็นลูกน้องใครนะคะงานนี้มีอุปสรรคปัญหาอะไร ก็ได้รับ การช่วยเหลือ ไปสู่ความรุ่งเรืองเป้าหมายค่ะ มีแรงกระตุ้นสนับสนุน ให้ได้พบกับการล้มและลุกขึ้นใหม่ค่ะ ที่ การงานการอาชีพ อันนี้ก็ ไปเกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องพี่ชายนะคะเจ้านายสนับสนุนค่ะหรือตนเอง มีบุญบารมีที่เข้มแข็งค่ะก็ได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือ ไปต่อที่งานแล้วก็เงินนะคะ การเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะถ้ายังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ ก็เป็นคนที่น่ารักนะคะแวดล้อมด้วยสตรีบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่าแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะเสาเล็งลัก เกี่ยวข้องกับ อุปสรรคปัญหาก็ต้องแก้ไขด้วยสตินะคะอย่าทำตามอารมณ์ค่ะการเงินนี้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ค่ะราหูมรณะเกี่ยวข้องกับ หนี้สินเก่าๆการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเสาราหูดาวคู่มิตรนะราหูไปอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องทำอะไรการเงินมีมาก็ต้องจับจ่าย ด้วย สตินะคะอย่าทำตามอารมณ์เงินก็จะยังอยู่กับเรา18เดือนเต็มนะถ้า ไม่ดูแลบริหารก็จะมาวิตกกังวลนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องราวของหนี้สินเก่าๆค่ะแก้ไขได้ก็ด้วยการที่ การเงินนำไปลงทุน ทุกที่ทุกทางทุกคนนะคะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ นำพาให้ชีวิต เกิด ปัญหาเพราะความประมาทนะอันนี้ระมัดระวังในเรื่องราว ของการขัดแย้งกับหุ้นส่วนนะ มีการเงิน เก่าๆยังต้องแก้ไขค่ะ มีสตินะคะในการที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องการเงินนี้ก็ถ้าเป็นการงาน ที่ เป็นองค์กรห้างร้านนี่ก็เฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะลงตัวนะเหมาะกับงานประจำมีโอกาสได้ ลงตัวกับชีวิตนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของพระ ราหูนะคะธุรกิจส่วนตัวที่ไปเกี่ยวข้องนี้ก็ใช้เวลาอีก18เดือนเต็มที่จะแก้ไขเพื่อสร้างความมั่นคงของการเงินค่ะ นะความประมาทนะคะในเรื่องการงานการสังคม นะและความประมาท กับการที่ ต้องเรียนรู้นะตนเองอาทิตย์อยู่ในเรือนอริเรียนรู้ที่จะแก้ไข บริหารจัดการ ปัญหาเก่าๆรกรุงรังนะคะทำตัวเล็กเข้าไว้นะคะก็จะได้ไม่ลำบากค่ะในเรื่องการเงินระมัดระวังการจับจ่ายค่ะ มีเรื่องราวของราหูหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามปัญหาเก่าๆเข้ามาให้แก้ไขค่ะ ไปดูที่ความรักนะคะ ความรักนะคะตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำนะรักสบายเรื่อยไม่รีบร้อน ถ้าเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามร่วมกันงานนี้ ก็ รักกันหนาไม่ผูกมัดนะคะ ก็ใช้ชีวิตกับการงานก่อนค่ะเรื่อยไม่รีบร้อนมุ่งไปที่อันนี้ก็งานนะงานก็เงินแล้วก็จะได้เริ่มต้นได้พบกับอะไรใหม่ๆนี้ก็มีการเงินเข้ามาจับใจใช้สอยสบายมือนะความรักนี่ก็ได้พบกับคนต่างถิ่นนะคะคนที่พบกันในสถานที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะก็เป็นการเริ่มต้น ที่มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องตนเองมุ่งไปที่ การเดินทางผจญภัยเริ่มต้นอิสระนี้มุ่งไปที่หาการเงินดีกว่านะคะตนเองการเงินลาภผล ยังคงมีอุปสรรคปัญหาถ้าจะมีคู่ครองคนรักก็เป็นเพียงรักทางไกลรักออนไลน์รักที่มาเกี่ยวข้องกับรักไม่คาดฝันเป็นลาภผลที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ คนต่างถิ่นนะคะก็ มุ่งไปที่ การหาลาภผลการเงินนะคะประคับประคองการ เงินที่ตนเองมีถ้าจะไปหยิบยืมเงินใครนะก็ ดูแลบริหารจัดการเองรับผิดชอบตนเองค่ะเพราะว่าอีกฝ่ายก็คงไม่มาร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นการผจญภัยที่อิสระ ของชาว สิงห์นะคะ มีโอกาส ได้ใช้ชีวิต อิสระเดินทางท่องเที่ยวทำการค้ารุ่งเรืองค่ะ ส่วนในเรื่องคู่ก็ยังคง ติดขัดนะคะมีเรื่องของลาภผลการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเสาเล็งลักนะเรื่องราวของคู่นะคะ คู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลค่ะ ลงไปที่ สร้างฐานะ ดีกว่านะคะ ถ้ายังไม่สามารถรับผิดชอบชีวิต งานเงินและ ชีวิตตนเองให้มั่นคง อย่าเพิ่งเริ่มต้นนะคะ หาลาภผล แก้ไข ชีวิตตนเองปลอดภัยค่ะไปดูการศึกษาค่ะ การศึกษานะคะคนเก่งนะคะเฉลียวฉลาด การแข่งขันสอบแข่งขันนี้มีโอกาสชนะการแข่งขันนะคะสดใสรุ่งเรืองค่ะ ตนเองแหละค่ะชาวราศีสิงห์การลงทุนนี้จะนำพาให้ได้รับชัยชนะนะคะ อาทิตย์สดใสรุ่งเรืองมีการแข่งขันต่อสู้และประสบความสำเร็จในการเรียนการศึกษาข่าวดีที่รอคอยนะคะเป็นคนรู้จักตนเองตัวตนของตนเองนะคะก็มีโอกาสได้รับชัยชนะความสำเร็จนะฟ้าเปิดสดใสมีไอเดียสร้างสรรค์งานศิลปะ เป็น ครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะงานออนไลน์งานเทคโนโลยีนะคะถ้าว่างๆอยู่ก็เรียนรู้ศึกษานะคะ มีโอกาสได้เข้า เรียนต่อศึกษามหาวิทยาลัยเก่าแก่มีชื่อเสียงมีโอกาสได้อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะก็ได้การลงทุนสนับสนุนจากผู้ใหญ่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้ไปสู่ความรุ่งเรืองมีโอกาสไปถึง 30 เมษายน แล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปยาวๆอีก 1 ปีกว่าๆเลยนะคะมีโอกาสได้รับความสำเร็จ งานสอนงานบนงานสอน มีโอกาส ใฝ่รู้ศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยสำเร็จ มีชื่อเสียงค่ะ มหาวิทยาลัยเก่าแก่งานออนไลน์งานต่างประเทศงานเทคโนโลยีสร้างสรรค์นี้ สำเร็จนะโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นเดอะสตาร์เลยนะคะ เริ่มต้นได้เลยค่ะไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นไปได้นะลาภผล การเงินก็ทุกที่ทุกทางทุกเวลาแล้วค่ะเริ่มต้นสร้างความ รู้ความสามารถนะใฝ่รู้ดีการศึกษาดีนะโอกาสรุ่งเรืองกับการงานอาชีพใหม่ๆค่ะรวยด้วยค่ะโชคดีนี้จะมาเยือนชาวสิงห์นะคะ เลือกวิชาที่ถูก ต้องถูกใจนะคะตามจังหวะชีวิตค่ะดาวพุธดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ส่องแสงสดใสและดาวราหูนำโชคชีวิตให้เปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาชนะสอบบรรจุเป็นข้าราชการงานประจำสำเร็จนะคะชนะการแข่งขันโชคดีรุ่งเรืองมีความสุข โชคดีค่ะ